กลับสวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกๆผู้ทุกคนช่องอ่า YouTube kanyakorn ยี่สิบเก้านะคะวันนี้ก่อนสิพาพี่น้องเดินทางไปชมสวนดอกไม้นะคะ ไปเบิ่งดูมันหล่น ไปรุ่นไปเบิ่งน้ำกันว่ามันบานละไปค่ะพี่น้อง ตอนนี้เรากำลังเดินทางกันเนาะค่ะ ไปจ้าไปเจอกันใหม่อีกทีที่ป่าดอกไม้นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube kanyakorn ยี่สิบเก้า ทุกท่านนะคะ วันนี้ยายกรพาเพื่อนๆมาเดินเที่ยวชมป่าสวนธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีกระเทียมป่าให้เราได้ชมด้วยเจ้าค่ะ นะคะ สวยงามมากค่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินชมดอกไม้สวยๆนะคะ ค่ะพี่น้อง ดอกไม้สวยงามเจ้าค่ะ แต่ที่น่าสนใจตรงตรงนี้นะคะ คือกระเทียมป่าเจ้าค่ะ มันน่าสนใจมาก ชมไปพร้อมกับยายกรนะคะ กระเทียมป่าสวยมากเจ้าค่ะ นี่ค่ะ แต่ละกอสวยสวย เอามาให้ดูด้วยค่ะที่รักทุกท่าน มันสวยมากเจ้าค่ะ ไปต่อชมต่อค่ะเพื่อนๆชมต่อชมต่อ เดี๋ยวมีให้รุ้นอีกเจ้าค่ะ อือ น่ารุ้นมาก ไฮไลท์ตรงนี้ก็คือกระเทียมป่าไม่กี่กอนี่นะ แต่ตัวกอสวยๆทั้งนั้นเลย นี่อีกกอหนึ่ง โอ้ ต้องมาชมแล้วค่ะ สุดยอดมากพี่น้อง นี่ค่ะ สุดยอด นี่ เอาไว้ให้เขาสวยงามกับธรรมชาตินะคะ พี่น้องที่รักทุกคนสวยมากไหมคะ ไปแล้วค่ะ ไปชมดอกไม้กันจ้า ค่ะพี่น้อง มาฟังนี่สิเป็นผักกรูดนะคะ ผักกรูดพี่น้องผักกรูด โอ้โห เนี่ย ผักกูดสวยๆเจ้าค่ะ นี่ นี่ สวยๆเลย เห็นไหมคะ เก็บกลับบ้านด้วยซะเลยเป็นไง มันอยู่ฝั่งห้วยนี้ เก็บกลับบ้านด้วยได้เลยเจ้าค่ะ นี่ เก็บผักกูดด้วยเจ้าค่ะ อ่ะ อ่ะก่อนนี้ อืม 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 นี่ กำลังจะเกิดเยอะเลยเห็นไหม นู่นน่ะ เอา ไปค่ะ เก็บผักกูดกลับบ้านด้วย นี่กระเทียมป่าเจ้าค่ะ ป้ากระเทียมป่าหมดนี่พี่น้อง เอาถุงมาเก็บเอาได้เลยเด้อค่ะนี่งามแห้ง นี่ค่ะ งามมากเจ้าค่ะงามมาก อ่ะ ไปแล้วจ้า ดอกนี้กำลังจะบานค่ะ ดอกอะไรไม่รู้พี่น้องนี่ กำลังจะบานสะพรั่งเลย สวยมากค่ะ ไปแล้วค่ะ ชมดอกไม้สวยๆไปพร้อมกันค่ะที่รักทุกคน สวยมากเลยพี่ค่ะ อุ้ยข้างล่างนั้นหน่ออันนั้นก็มีแต่หน่อใหญ่ๆพี่น้อง เนี่ยหน่ออันเนี้ย มีแต่หน่อใหญ่ๆเป่งๆพี่น้องปุ่นนะปุ่นนะ อู้ สวยมากค่ะ นี่ ชมไปพร้อมกันกับเยกาเลนนะคะ สวยงามมาก มาเก็บมันไปเล่นไหมล่ะ ว้า สุดยอดอลังการไหมล่ะ อืม ชมดอกไม้สวยๆนะคะที่รักทุกคน มันสวยมากเจ้าค่ะสวยมากจริงๆด้วยเนาะ อุ้ย อันนี้ค่ะ สีขาวอ่อน ชมไปพร้อมกันเลย สุดยอดมาก แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นไอ้เจ้าขา ทำไมมันสวยอย่างนี้ยอดใหญ่เป้งๆเลย อยากรู้แล้วสิ หรือว่ามันคือต้นอะไรเพื่อนๆที่รักทุกคน อุ๊ย ใช่กรูดไหมคะที่รักทุกคน ป้าดคือหยอดใหญ่งามแต่พี่น้อง ดูค่ะ เขาขึ้นสวยงามมาก ก่อนคาดว่าน่าจะกินไม่ได้หรอกเนาะ ผักกรูดอยู่ในสวนสาธารณะค่ะ นี่น่ะสวยงามมากพี่น้องไทยไม่พี่น้องเบิ้งน้ำด้วยค่ะ เอาไว้ให้เขาสวยงามที่นี่แหละพี่น้องไม่ต้องไปแตะต้องเขาเนาะ อ่ะไปกันต่อเจ้าค่ะนู่นน่ะ ย่าไปนู่นพี่น้องเขาปลูกสวยมากเลยนะคะ ตรงนู้นน่ะสวยมากค่ะ ไป พามาดูดอกไม้ตรงนี้ สวยงามอย่าบอกใครเดี๋ยว พี่ก้อนเห็นเห็ดนะเมื่อกี้นี้เห็ดอะไรอ่ะ นี่ รู้สึกว่าตรงนี้ยายกรมา มาเร็วเกินไปเนาะมันยังไม่บานใช่ไหมเนี่ย นี่ค่ะพี่น้อง <laughs> ว่าจะพามาชมดอกกุหลาบร้อยปี มันยังมาบานนะพี่น้องยายกรมาเร็วพอตัวนี่ เนี่ย พี่กรไออาทิตย์หน้านะพี่น้องมันจะบานให้เราได้ชม มาเร็วพอตัวค่ะนี่ กุหลาบพันปีพระท่านบานอยู่พี่น้อง นี่ค่ะ เรามาชมในสวนของเขาเลยนะพี่น้องที่เขาปลูกไว้ให้คนมาชมชมฟรีนะจ๊ะ สวนนี้เข้าฟรีเจ้าค่ะ สวยมากเห็นไหมคะยาวไปนู่น แต่เขายังไม่บานค่ะเพื่อนๆเขายังไม่บาน เนาะบานแค่นิดหน่อยนี่ อ่ะ คุณ ไปเราเดินออกไปด้วยกัน นี่มะเขาจัดสรรให้คนเดินเที่ยวชมดอกไม้เฉพาะเลยพี่น้อง นี่ แต่ยีกรมาเร็วเกินไป เขายังไม่บานเจ้าค่ะ ยังเป็นจูมอยู่เลยเนาะ เรามาดูตรงนี้ต่อ ออกไป สวนกุหลาบพันปี นะคะนี่เห็นไหมคะ นี่ ดอกทิวลิปค่ะ ไป โอ้โห เสียดายเนาะมาเร็ว ไปค่ะที่รักเราไปชมที่โซนโซนอื่นกัน ฝั่งนู้นก็บานแล้วนิดหน่อยนะคะ กุหลาบพันปีเจ้าค่ะ เราพาพี่น้องไป นู้นกันเนาะไปฝั่งนู้นกันค่ะไปค่ะ เรามาอีกฝั่งหนึ่งค่ะที่รัก โอ้มาเร็วเกินไปเนาะ เขากำลังจะบานค่ะ ช่อนี้มาแล้วอาทิตย์หน้านะคะยายกรว่าบานสะพรั่งแน่ อาทิตย์หน้ารับรองว่ามาพรึบเลยค่ะ มาเร็วเกินไปเนาะสีแดงสีชมพู อืม นี่ค่ะ กำลังจะบานจ้า ต้นนี้สีม่วงบานสวยแล้วค่ะ ต้นนี้สีม่วง บานสวยงามเจ้าค่ะ สวยไหมคะที่รักทุกคน นะคะ สวยมากกุหลาบพันปี ชมกันเต็มๆเลยนะคะ ท่านนอนอยู่บนบ้านท่านสามารถชมวิดีโอสวยๆจากยายกรได้ค่ะ ชมดอกไม้แล้วสบายหูสบายตานะคะ ก็จะเป็นสีขาวเจ้าค่ะด้านนี้ อันนี้มาก่อน สวยเจ้าค่ะ เริ่มจะร่วงแล้วสีขาวเนี่ย อีกสองอาทิตย์ค่ะมาอีก จะได้ทม มากมายกล่ายกองเลยทีเดียวนะคะ ไปจ้า ป้าดพี่น้องมาสอนหญ้าหางม้าป้านี่แล้วเจ้าค่ะ อุ้ย นี่ถ้าใกล้บ้านยายกรจะเก็บกลับบ้านด้วยนะนี่ หลายหลายพี่น้องงามพร้อมหุ่น มาเจ็บไปพัดไหมพี่น้อง ของดีมีประโยชน์เต็มป่าเลยเนี่ย วู้เกิดหลายแห้ง เนี่ยวิตามินเยอะมากนี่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 เยอะมากเจ้าค่ะไปแล้วจ้าพี่น้องดอกไม้กำลังจะบาน มาเร็วกันไปเจ้าค่ะก็เลยไม่ได้เห็นเลยบานแค่นิดหน่อยจ้า โอ้ยมาแค่นิดหน่อยเองพี่น้อง นี่ ถ้ามาเยอะๆเขาจะสวยมาก ไปแล้วค่ะ